ดูกระภิกษุทั้งหลาย แม้สมาธิในอานาปานสตินี้แหล อันภิกษุอบรม ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นคุณ สงบ ประณีต เยือกเย็น อยู่เป็นสุข และยังบาปอกุศลธรรม ที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานสงบไปโดยฉับพลัน ดุจละอองและฝุ่นที่ฟุ้งขึ้นในเดือนท้ายฤดูร้อน ฝนใหญ่ที่ตกในสมัยมิใช่ฤดูกาล ย่อมยังละอองและฝุ่นนั้นๆให้อันตรธานสงบไปได้โดยฉับพลันฉะนั้น ก็อานาปานสติสมาธิ อันภิกษุอบรมอย่างไร ทำให้มากอย่างไร จึงเป็นคุณ สงบ ประณีต เยือกเย็น อยู่เป็นสุข และยังบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานสงบไปโดยฉับพลัน